การดูแลดอกหรือยอดที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราทำการแต้มน้ำยา PGS2 แล้วนะครับ บางสายพันธุ์เนี่ยเขาจะมีการตอบสนองที่ รุนแรงมากนะครับก็จะมียอดขึ้นมาเยอะเลยนะบางสายพันธุ์ก็จะ เกิดขึ้นมาน้อยนะเป็นตาดอกเป็นตายอดนะครับปนกันไป ทีนี้ในงานทดลองของผมเนี่ยนะครับ ต้นนี้คือบีลาแวร์นะครับก็หรือไข่ปลาคาเวียร์ตัวเนี้ยเขาจะมีดอก มียอดที่แตกขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับเหตุเพราะว่า เราทำการแต้ม น้ำยา PGS2 เนี่ยนะครับในทุกๆตาที่เขามีอยู่นะทุกตำแหน่งของตาบนกิ่งอ่อนกิ่งแก่เราแต้มหมดเลย เพื่อเป็นการทดสอบน้ำยานะครับแล้วก็เป็นการทดลองเก็บข้อมูลของเราฉะนั้น สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือมียอดขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับ ทีนี้การบริหารจัดการมัน เราก็จะต้องคัดนะครับ คัดยอดที่เป็นดอก เนี่ยเก็บไว้แล้วก็ยอดที่สวยงามอยู่กำลังพุ่งเนี่ยเก็บไว้อยู่เหมือนกันนะครับ รักษาระยะเขาไว้ส่วนยอดที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์หรือขึ้นมาแฝดแย่งเขานะครับก็เอาออกต้องเอาออกอย่างเงี้ยนะครับมันมี2กิ่งนะอย่างนี้2กิ่ง ก็เอาออกไปเนี่ย นะครับอย่างเงี้ย 2-3 กิ่งเนี่ยก็เอาออกไปหมดเลยให้เหลือแค่กิ่งเดียวเพื่อที่จะเลี้ยงเขาให้เติบโตไปได้ไม่แย่งอาหารกันนะครับนะกิ่งอย่างเงี้ยครับอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มีประโยชน์ละเอาออก และอย่างเงี้ยครับกิ่งดอกตาดอกเนี่ยนะครับเนี่ยดอกเขาจะมีกิ่งเล็กๆคนมาข้างล่างนี่อันหนึ่ง อย่างตัวอย่างนี้นะครับต่อนี่คือดอกนะครับอันนี้ก็คือดอก เนี่ยนะครับแต่ตัวตรงกลางเนี่ยไม่ใช่ดอก ก็เป็นยอดเราควรจะต้องเอาออกนะครับเพื่อที่จะให้ อาหารไปเลี้ยง2ต้นนี้เพราะว่าตอนนี้เขากำลังใช้อาหารจากกิ่ง ที่เขาสะสมเอาไว้นะครับ เขาไม่ได้ดึงอาหารมาจากไหนนะครับอย่างเงี้ยก็เยอะนะครับเราก็ออก เนี่ยออกไปให้เหลือแค่ที่เราจำเป็นต้องใช้ อย่างตาเล็กๆปูดอย่างเงี้ยก็ต้องออกนะครับเนี่ยนี่คือการบริหารจัดการเขาเพื่อที่จะให้ยอดที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยดอกที่มาใหม่เนี่ยนะครับ พุ่งไปได้เร็วแล้วก็ไม่ถูกการแย่งอาหารอย่างนี้ครับเต็มๆเลยนี่3ยอดเลยนะครับมี3ยอด ก็ควรเอาออกให้เหลือเพียงยอดเดียว ทีนี้ผมเก็บพลาดแล้วครับ เอาดอกออกมาทิ้งแล้วครับ เด็ดพลาด นี่ครับอย่างเงี้ยออกไป อย่างนี้ครับเขาก็จะมีดอกซ้อนออกมาเต็มเลยบางจุดเรามองแทบไม่เห็นเลยว่ามีดอก ฉะนั้นกิ่งที่ใกล้ๆกับกิ่งดอกเนี่ยเราก็ต้องเอาออกนะครับ อย่างนี้ครับ กิ่งทั้งหมดนี่ก็เป็นดอกทั้งหมดเลยเนี่ยแล้วก็ จำเป็นต้องเลี้ยงต่อไปนะหรือว่าจะคัดเอาเฉพาะดอกที่สมบูรณ์แบบออกและที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เอาออกไปนะครับ ดอกเขากำลังจะเกิดขึ้นแต่ข้างล่างเนี่ยเต็มไปด้วยยอด นะครับเราก็เอาออกเพื่อให้รักษายอดดอกตัวนี้ให้มันเจริญเติบโตต่อไปเนี่ยเอาออกนะครับตรงนี้ ให้เหลือดอกนี้ไว้ อย่างนี้นะครับชุดนี้เนี่ยก็คือตาดอกออกมานะครับแต่ว่าถูกแย่งกันมากตั้งแต่เริ่มต้น ก็ จริงๆหน้างานจริงอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับเพราะว่าอันนี้คือการทดลองครับคือเราแต้มเยอะมากก็เลยทำให้เกิด ตาดอกซ้อนๆกันนะครับอันนี้ก็ตาดอกเห็นไหมครับมันแย่งไม่ทันไอ้ยอด ปกตินะครับเราก็ต้องเด็ดยอดปกติทิ้งไปก่อนเพื่อให้มันอาหารมาเลี้ยงที่ดอก นี่ก็กรณีหนึ่งนะครับในกระจุกเลยนะครับข้างล่างเต็มไปหมดเลยดอกเขากำลังจะพุ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องรีบจัดการ ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานนี่ดอกเขาก็จะฝ่อกลายเป็นช่อหลีกไปเลยนะครับอย่างเงี้ย แย่งอาหารกันเต็มเลย เพราะว่าตอนนี้เขาใช้อาหารจากที่เขาเก็บสะสมเอาไว้นะครับในการ เจริญเติบโตใบนี้เริ่มเขียวแล้วก็แสดงเริ่มสะสมเริ่มที่จะสังเคราะห์แสงได้แล้วฉะนั้นช่วงนี้คือช่วงสำคัญครับ นะถ้าเราจัดการได้ถูกต้องเนี่ย ดอกมันจำนวนเยอะนะครับนะถ้าเราเลี้ยงอาหารใหม่ขึ้นมาแล้วก็เสริมการสังเคราะห์แสงให้มากขึ้นให้ เร็วขึ้นนะครับเสริมอาหารทางตรงมากขึ้นการเลี้ยงช่อทั้งหมดที่ก็สามารถเป็นไปได้ครับ สามารถที่จะเลี้ยงช่อได้จำนวนมากได้แต่สำคัญ